สวัสดีครับยังอยู่เรื่องของการเงินนะครับ วันนี้เรามารู้จักกับคำว่าปริมาณเงิน หรือจำนวนเงินก่อน อันนี้ความหมายของมันคือจำนวนเงินทั้งระบบของประเทศประเทศหนึ่งนะครับ ของประเทศประเทศหนึ่งนะทำไมถึงขอบเขตเป็นเป็นของประเทศล่ะครับ เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ย มันสามารถที่จะควบคุมดูแลการเงินนโยบาย รัฐบาลมีแนวทางมีคือบริหารจัดการภายในประเทศเราไม่สามารถที่บริหารจัดการข้ามประเทศได้ ดังนั้นต้องกำหนดกรอบเลยว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องเงินนะ เรื่องจำนวนเงินนะจำนวนเงินที่ไหนครับในประเทศใดประเทศหนึ่งนะไม่ไม่เกี่ยวกับเงินในประเทศไทยก็ไม่เกี่ยวกับเงินของประเทศลาวเพราะรัฐบาลไทยไม่สามารถไปวุ่นวายกับปริมาณเงินในรัฐบาล ของประเทศลาวได้ อ่ะอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าปริมาณเงินคือจำนวนเงินทั้งหมดในประเทศเรา นะครับ ว่ามีเท่าไหร่ แล้ว ถ้าเราเปิดไปดูในรายงานของแบงก์ชาติเนี่ยนะครับก็จะบอกเลยว่าตอนนี้เงินในระบบของเรามีกี่บาท นะครับมีกี่บาทของประเทศไทยเนี่ยหมุนเวียนกันอยู่ในปีนี้ในเดือนนี้ก็จะออกมีรายงานออกมาว่ามีเงินอยู่ในระบบกี่บาทและที่จริงแล้วมันเขาก็ยังบอกรายละเอียดถึงขั้นกับว่าอยู่ในสภาพไหนบ้างนะครับเป็นเหรียญอยู่กี่บาทเป็นแบงก์อยู่กี่บาท แบงก์ร้อยกี่บาทแบงก์พันกี่บาทเนี่ยมันมีหมดแหละ นะครับ นั่นคือจำนวนเงินที่อยู่ในระบบของประเทศไทยเรารู้นะตอนนี้ว่าเงินในระบบมีเท่าไหร่ แต่ปัจจุบันนี้เริ่มยากแล้วนะครับเพราะว่ามันเริ่มมีเงินที่ไม่ได้เป็น เป็นเหรียญเป็นใบเป็นอะไรแบบนั้นไง มันมีเงินที่เป็นเครดิตอะไรเข้ามาด้วยเนี่ยนะครับตอนนี้รับนโยบายการเงินค่อนข้างทำยากครับ มีแล้วมันมีเหรียญมีคริปโตอะไรเข้าอีกในอนาคตนี้ก็จะยิ่งวุ่นวายมากขึ้นนะครับแต่นาทีนี้เราเข้าใจเพราะว่ายังไงตอนนี้ ปริมาณเงินมันยังควบคุมโดยธนาคารกลางอยู่ซึ่งเขาก็จะถือว่าสิ่งที่เขานับได้เหล่านี้ยังคงเป็นปริมาณเงิน ซึ่งธนาคารกลางหรือในทฤษฎีแล้วเนี่ยนะครับเขาจะนับเงินออกเป็นสอง เป็นสามเป็นสามระดับแต่โอเคเราเราสนใจอยู่ในสองระดับแล้วกัน ว่าเงินที่อยู่ทั่วๆไปในมือเราเนี่ยนะครับ เอ่อเวลาเขาเวลาเขาแจกแจงออกเป็นเงินเนี่ยเป็นว่าเวลาเขานับเงินเนี่ยเขานับในความหมายใดบ้าง นะฮะนับสองแบบนะครับคือความหมายอย่างแคบกับอย่างกว้าง อย่างแคบ แคบกับกว้างเขาดูกันตรงที่ว่า ความ สะดวกในการใช้ก็แล้วกันนะอาจารย์ขอใช้คำนี้ครับจริงๆจริงๆง่ายใช้สะดวกนี่ก็คืออย่างแคบประเภทที่ ใช้ยากหน่อยเพราะมันต้องไปแลกไปเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างนั้นก็คือคือมันเป็นเงินเหมือนกันแต่ว่ามันเอาไปซื้อของแล้วคนบอกเออไม่เอาไม่เอาไม่รับทั้งทั้งที่มันของดีนะอย่างเช่นอาจารย์ถือพันธบัตรอยู่อย่างเงี้ยราคา เอ่อหนึ่งแสนแบบเนี้ยแล้วอาจารย์บอกว่าแสนเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเอาไปซื้อ ไปซื้อที่ดิน นะครับ ปรากฏเจ้าของที่ดินบอกอะไรอ่ะที่แสนหนึ่งใครจะซื้อเป็นชื่อของอาจารย์อยู่แบบนี้เขาก็ไม่เขาก็ไม่ขาย เพราะว่ามันไม่มันไม่ยืดหยุ่นมันใช้ยากนั่นเอง อาจารย์ต้องเอาเงินเอาพันธบัตรหนึ่งแสนเนี่ยไปขายแล้วเอาเอาเป็นเงินมาก่อนถึงจะมาเอาเป็นเงินอย่างง่ายมาก่อนอ่ะถึงจะมาซื้อเขาได้นะนั่นคือความหมายอย่างแคบกับอย่างกว้างนะครับก็คือใช้ง่ายกับใช้ยากนั่นเอง ยุ่งยากในการใช้นะฮะ อย่างแคบเช่นเหรียญ อ่าเหรียญกษาปณ์อันนี้ผลิตโดยกองกษาปณ์นะครับเหรียญกษาปณ์ที่ใช้ง่าย เหรียญบาทเหรียญสิบเหรียญห้าเหรียญอะไรทั้งหลายแหล่ซื้อข้าวซื้อของปั๊บทันทีได้เลย นะครับผลิตโดยกองกษาปณ์ธนบัตร เห็นไหมแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยแบงค์พันยื่นไปปั๊บทอนกันปุ๊บซื้อขายได้ทันที พันธบัตรนะครับ นะ อันนี้อันนี้ผลิตโดย พันธบัตรนี้ผลิตโดยแบงก์ชาตินะพูดมาแล้วก่อนหน้านี้ไกลอีกอันหนึ่ง เงินกระแสรายวันอ่าพวกเราอาจจะไม่คุ้นกับชื่อนี้แต่จริงๆแล้วก็คือเช็ค ถ้าใครเคยรับเช็คนะครับไอตัวเช็คนั่นแหละจริงๆมันเช็คแบบมันมีเงินอยู่นะแต่มันเป็นเงินเป็นเป็นเป็นก็เรียกเงินฝากกระแสรายวัน ครับ เราสามารถเอาเช็คเนี่ยไปขึ้นเงินได้ทันที ไปที่แบงก์ปั๊บบอกให้ขอเปลี่ยนเป็นเงินหน่อยก็ก็จ่ายเงินมาให้เราเลย นะครับซื้อใช้ใช้ใช้ บริษัทอะไรต่างๆเขาไม่ใช้เงินสดหรอกเขาจะตีเช็คออกมาเพื่อเพื่อสะดวกในการทำบัญชีด้วยไม่ต้องถือเงินด้วย นะครับไปซื้อของ ร้านค้าร้านหนึ่งแบบเนี้ยจะไปนั่งนับแบงค์พันอยู่ก็ไม่ได้ก็เขียนเช็คเป็นปุ๊บเดียวก็หนึ่งล้านเอาไปเลย คนที่ได้ก็ไปขึ้นบัญชีเอา ไม่ต้องเที่ยวถือเงินอยู่อ่านี่คือความง่าย ทั้งสามอย่างใช้ง่าย นะครับ ใช้ง่ายเพราะฉะนั้นเป็นความหมายอย่างแคบมีอยู่แบบนี้นะครับ ใช้หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจตอนนี้นะครับมีมาก ก็แสดงว่าอำนาจซื้อประชาชนเยอะมีน้อยอำนาจซื้อน้อย นะฮะ ทีนี้ดูความหมายอีกอย่างก็เป็นเงินอีกอย่างคือความหมายอย่างกว้าง นะครับอย่างกว้าง อย่างกว้างเนี่ยอันดับแรกเลยไอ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 อย่างอย่างแคบเมื่อกี้เอามาด้วย อย่าง เอ็ม หนึ่ง อันนี้เขาเรียก เอ็ม หนึ่ง นะเอา M ไอ้นี่ เอ็ม สอง ไอ เอ็ม สอง มันคือ เอ็ม หนึ่ง ด้วยแล้วก็บวกด้วยสิ่งเหล่านี้เข้าไปด้วย สิ่งเหล่านี้เรียกว่าสิ่งที่คล้ายเงิน คือมันไม่สามารถที่จะเอาไป ซื้อข้าวของได้ทันทีเนี่ย เงินฝากประจำเนี่ยเราลองดูสิเอาฝาก สมุดเงินฝากประจำซื้อขนมจีนดูดิ เขาจะขายเราไหมอะ ใช่ไหมครับเอาตั๋วแลกเงินไปซื้อไข่ทอดดูดิ มันไม่มีใครแต่ถามว่ามีค่าไหมโอ้ยมีมโหฬารเลยมีปกติเลยแหละแต่มันเอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันไม่ได้ ตั๋วแลกเงินพันธบัตรรัฐบาลอย่างเงี้ย นะครับซื้อเซเว่นเขาก็ไม่รับครับ นะฮะ พันธบัตรแบงก์อื่นๆอะไรพวกนี้เห็นไหมแต่มันคือเงินไหมมันคือเงิน แต่มันเอามาใช้ยาก คนไม่ยอม สู้ ไอ้นี่ดีกว่า นะครับ บัญชีออมทรัพย์นี่ก็ด้วยนะที่เราที่เราสแกนสแกนจ่ายกันนะจริงๆแล้วมันเป็นบัญชีประเภทหนึ่งนะครับ เป็นเงินฝากออมทรัพย์ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเงินฝากออมทรัพย์อยู่ในอยู่ในสิ่งที่คล้ายเงินนะครับแต่ปัจจุบันนี้ด้วยเทคโนโลยีแหละนะอาจารย์ว่าเงินฝากออมทรัพย์ก็ใช้ได้เลยทันที สแกนปุ๊บก็ซื้อของได้เลยนะ นะฮะ พวก อะไรก็ใช้คำว่าเน็ต แบงก์กันนะครับ เอ่อ เงินในที่ในมือถือของเราอะนะครับแอปต่างๆอย่างนี้มันใช้ง่ายก็ถือว่า เป็นสิ่งตามความหมายแล้วถ้าใช้ง่ายก็เป็น เอ็ม หนึ่ง เอาละโอเคเพราะฉะนั้นนี่คือปริมาณเงินที่เราสนใจที่จะศึกษานะครับมีอยู่สองประเภทนะครับ เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง นะฮะใช้ง่ายแล้วก็ใช้ยาก นะครับ ในส่วนของทฤษฎีเกี่ยว เกี่ยวกับปริมาณเงิน ทฤษฎีเกี่ยวกับปริมาณเงิน เอ่อ คนแรกเลยนะครับที่พูดถึงเรื่องนี้อยู่คือจอห์นเมนาร์ดเคนส์ นะครับซึ่งเขาจะพูดเรื่องของอุปทานของเงินกับอุปสงค์ของเงิน นะครับอุปทานของเงินก็คือปริมาณเงินในระบบ นะฮะอุปสงค์ของเงินก็คือประชาชน ถือเงินไว้ นะประชาชน เก็บเงินไว้กับตัว นะฮะปริมาณเงินในระบบก็คือตรงนี้เมื่อกี้ที่เราพูดไปส่วนอุปสงค์ของเงินก็คือเงินที่อยู่ในในเป๋าในมือประชาชน อ่ะเขาเคนเคนเขาแบ่งเงินออกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เอ่อปริมาณเงินในระบบก็คือเงินที่อยู่ในระบบณเวลาหนึ่งส่วนมากใช้หนึ่งปีนะครับที่แบงก์ชาติก็จะมา แบงก์ชาติก็จะมาเป็นคนกำหนด นะครับว่าปีนี้ประเทศไทยมีเงินอยู่หนึ่งล้านล้านบาทตามสมมติตัวเลขนะหนึ่งล้านล้านบาทอ่ะเขาก็จะกำหนดไว้หนึ่งล้านล้านบาท ปีต่อไปเศรษฐกิจเราอาจจะดีขึ้นอะไรเงี้ยเขาบอกอ่ะต่อไปนี้จะกำหนดเป็นหนึ่งล้านสองแสนล้านบาทขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ ซึ่งกำหนดโดยธนาคารกลางว่าจะให้มีมากมีน้อยแค่ไหน ทีนี้พอพอมาพอ พอโดนกำหนดแบบเนี้ยจะเห็นว่าค่ามันค่อนข้างคงที่ ดังนั้นถ้าเราถ้าเราดูเป็นเส้นกราฟเนี่ยนะครับ ปริมาณเงินนะฮะปริมาณเงินนี่คือตัวนี้นะแกนนอนนะครับ เอ็ม ศูนย์ เอ็ม สอง เอ็ม หนึ่ง เนี่ย คือแกนนอน อ่า S คือ supply M ใหญ่คือ money คือปริมาณเงิน จะรูปนี้จะแสดงให้เห็นว่า ปริมาณเงิน เอ็ม ศูนย์ อ่า เอ็ม ศูนย์ ก่อนก็ได้ครับปริมาณเงิน เอ็ม ศูนย์ เนี่ยนะ คือจำนวนเงินจำนวนหนึ่งในประเทศ นะฮะ ต่อให้รัฐบาลโทษทีต่อให้ดอกเบี้ยคือดอกเบี้ย มันจะคือดอกเบี้ยจะเปลี่ยนไปจาก อาร์ ศูนย์ มาเป็น อาร์ หนึ่ง ดอกเบี้ยถูกดอกเบี้ยแพงเนี่ย ก็ไม่เกี่ยวแหละ ปริมาณเงินมันก็จะคงที่คือจะมีปริมาณเท่านี้ ปริมาณเงินจะขึ้นอยู่จะเปลี่ยนแปลงไปก็ต่อเมื่อเปลี่ยนไปมากหรือเปลี่ยนไปน้อยเลื่อนไปทางซ้ายคือน้อยลงนะครับ ลดลงเลื่อนไปทางขวาคือเพิ่มขึ้น จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงอ่ะขึ้นอยู่กับธนาคารกลาง ขึ้นอยู่กับรัฐบาล บอกว่าเอ้ยช่วยเพิ่มเงินเข้าไปในระบบหน่อยอ่ะอย่างเช่น ดิจิตอลวอลเล็ตคือการเพิ่มเงินเข้าไปในระบบ นะครับ คนละหมื่นไปเอาไปจ่ายซื้อของคนละครึ่งเพิ่มเงินเข้าไปในระบบเห็นไหมฮะ ไปเลย ดอกเบี้ยก็จะไม่เปลี่ยน ดังนั้นลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ ปริมาณเงินจะไม่ขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยตัว R นี่คือ rating คือดอกเบี้ยนะครับ interest rate นะ ไม่ขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ย แต่ขึ้นอยู่กับนโยบายการเงินของรัฐบาลหรือธนาคารกลาง อ่า นี่คือ นี่คือปริมาณเงินในระบบนะ จะเป็นเส้นที่ตั้งฉากแบบนี้นะครับ นะ ส่วน อุปสงค์ของเงิน นะครับ จะมีมากมีน้อย ขึ้นอยู่กับประเภท ขึ้นอยู่กับประเภทของเงิน นะครับ บางอย่างก็ขึ้นอยู่กับดอกเบี้ย บางอย่างไม่ขึ้นอยู่กับดอกเบี้ย เช่นเรามีเงินอยู่ร้อยหนึ่ง เรามีเงินอยู่ร้อยหนึ่ง อ๋อ ร้อยหนึ่งน้อยเกินไป สมมุติ เอ่อ ปีหนึ่งเราได้รายได้สัก แสนหนึ่ง แสนหนึ่งเราต้องเก็บไว้เท่าไหร่ ใช้จ่ายประจำวันเป็นยังไง วันละกี่บาท เราก็ต้องคำนวณออกมาว่า เงินเงินเดือนฉันเดือนละหมื่นอ่ะ ปีละแสนสองอย่างเงี้ย เดือนหนึ่งฉันต้องกินเท่าไหร่เนาะ จ่ายค่าน้ำมันเท่าไหร่ ค่าอาหาร ค่าลูกไปโรงเรียนเท่าไหร่ อย่างนี้เรียกว่าเราต้องถือไว้ว่า อืม เป็นการ เป็นค่าใช้จ่ายประจำวัน ในหนึ่ง ในหนึ่งแสน สมมติว่าอาจารย์ตีกลับมาเป็นเดือนละหมื่น อ่า เดือนละหมื่นต้องเก็บไว้จ่ายประจำวันเท่าไหร่ ในขณะเดียวกันเราต้องไอ้คำว่าถือเงินก็คือเก็บเงินไว้แหละ อันเดียวกันก็คือ ถ้ามันเกิดเหตุฉุกเฉินต้องเข้าโรงโรงพยาบาลอะไรขึ้นมา อุบัติเหตุอะไรขึ้นมา รถเสียรถ รถเสียรถซ่อมอะไรขึ้นมา อ่ะ ก็กันไว้ส่วนหนึ่ง สมมติว่าอันเนี้ยหนึ่งร้อยบาท หนึ่งหมื่นบาท เก็บไว้ใช้จ่ายประจำวันสักห้าพัน ทั้งเดือน แล้วก็เผื่อกันไว้ฉุกเฉินสักสามพัน เผื่อมีเหตุจำเป็น สามพัน แล้วก็กันไว้ลงทุนหน่อย นะครับ เผื่อไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ไปเล่นแชร์ไปให้เขากู้ยืมสักสองพัน อ่า อย่างเงี้ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยคือ คือ คือเราต้องการถือเงินไว้เพื่อทำอะไรบ้าง นะครับ ทีนี้แต่ละอย่างพอถือถือแต่ละอย่างเนี่ย ปรากฏว่ามันก็จะมีมีเหตุก็ต้องมันมีเหตุว่าให้เราถือมากหรือถือน้อยนะครับ ถ้าใช้ประจำวันเนี่ยมีมาก รายได้มากก็จะถือมาก ดอกเบี้ยมากน้อยไม่เกี่ยวนะนี่คือถือไว้ใช้ประจำวัน คนที่มีรายได้ดีก็ถือไว้มากหน่อย แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องดอกเบี้ยสักเท่าไหร่ เพราะเราถือไว้เพื่อใช้จ่ายประจำวันไม่ต้องไปดูดอกเบี้ยนะครับ ก็คล้ายๆกับเส้นปริมาณเงินเมื่อกี้อาจารย์ไม่ลงรายละเอียดมากนักนะครับ เอาแค่เพียงพอเข้าใจ แต่ต่อไปถ้าถือเงินไว้ใช้จ่ายยามฉุกเฉินก็เช่นเดียวกันเลยครับ ไม่สนใจมันขึ้นอยู่กับรายได้ไม่สนใจดอกเบี้ย มันก็เลยสองตัวเนี้ย <coughs> เราเราไม่สนใจว่าดอกเบี้ยมันจะมากน้อยแต่สนแค่ว่าเรามีรายได้มากน้อยเท่าไหร่ แต่ถ้าถือเงินไว้เก็งกำไรเนี่ย มันจะสนใจกับดอกเบี้ยนะครับ เพราะเราก็ต้องมามาเล็งดูต้องมาวิเคราะห์ดูว่า ระหว่างที่เราถือเงินไว้สำหรับซื้อหุ้นกับอีกส่วนหนึ่งเราไปฝากกินดอกเบี้ย อย่างเงี้ย หรือถือไว้กับตัว ฝังไหใส่ตุ่มไว้อย่างเงี้ยไอ้แบบไหนมันมันจะทำให้เราได้ผลตอบแทนที่ดีกว่ากัน มันมีเรื่องของผลตอบแทนเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งผลตอบแทนของเงินมันคือดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยทิศทางมันจะเปลี่ยนตรงกันข้ามกับดอกเบี้ยครับ ปริมาณเงินพวกเนี้ย ถ้าดอกเบี้ยต่ำ ดอกเบี้ยต่ำ อาร์ หนึ่ง เนี่ยแกนตั้งเป็นดอกเบี้ยนะครับ แกนนอนเป็นปริมาณเงิน ถ้าดอกเบี้ยมันต่ำเนี่ย ปริมาณเงินที่เราจะถือ คือคือดอกเบี้ยต่ำมันจะเก็บไว้กับตัวเออเลยถือมาก แต่ถ้าดอกเบี้ยมันสูงเรื่องอะไรฉันจะถือกกไว้ล่ะ ฉันก็เอาไปฝากธนาคาร หรือถ้าดอกเบี้ยปันผลบริษัทดีๆสหกรณ์ดีๆฉันก็ไปฝากสหกรณ์พอเป็นแบบนั้นปั๊บที่ถือไว้กับตัวมันก็จะน้อยลงมาเป็น เอ็ม สอง เห็นไหมพออัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นแล้วก็เก็บเงินไว้กับตัวก็ไปฝาก เพราะฉะนั้น M ก็จะลดลงจาก เอ็ม หนึ่ง เป็น เอ็ม สอง นั่นเอง นั่นคือการถือแบบเนี้ยจะขึ้นอยู่กับดอกเบี้ยครับ ว่าดอกเบี้ยสูงหรือดอกเบี้ยต่ำเพราะฉะนั้นตัวหนึ่งนะ ตอนนี้สรุปว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเงินมันไม่เยอะหรอก แต่ตัวที่มีปัญหาหรือมีเงินเยอะจริงๆก็คือไอ้ถือไว้เก็งกำไร ซึ่งถือไว้เก็งกำไรจะเกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยนะครับ นี่คือแนวคิดของอ่าของพี่เคนเขานะครับ ในส่วนของพวกคลาสสิกเนี่ยจะเป็นทฤษฎี อาจารย์ให้ดูเผินๆแล้วกันนะครับทฤษฎีแบบแบบเออพวกนี้จะเน้นว่าตัว M คือปริมาณเงิน เน้นคำนวณมากกว่าว่าปริมาณเงินขึ้นอยู่กับอะไร อย่างเช่น แบบดั้งเดิมก็บอกว่าปริมาณเงินขึ้นอยู่กับ M อ่ะคือปริมาณเงินนะครับ ขึ้นอยู่กับราคาสินค้าโดยภาพรวมนะนะคูณอยู่กับค่า K คือค่าเฉลี่ยค่าคงที่ตัวหนึ่ง หรือ เป็นลักษณะ เอ็ม วี เท่ากับ พี ที อันนี้คือ ปริมาณเงินคูณกับความเร็วก่อน นะครับ จะเท่ากับราคาคูณกับปริมาณ ราคาคูณกับเวลา ช่วงเวลา โทษทีจำนวนครั้ง T นี่คือจำนวนครั้งนะครับ เอ่อ สุดท้ายเนี่ยนะครับ คล้ายๆกับตัวแรกเห็นนะ อ่า M เท่ากับ เค พี แต่พอตอนหลังก็พัฒนาขึ้นมาอีกเป็น M เท่ากับ เค พี ที ก็คือนอกจากเอาตัว K อย่างเดียวเอาตัว T T มันคือจำนวนครั้ง เพราะฉะนั้นปริมาณเงินขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งในการหมุน หมุนเงิน นะอย่างที่รัฐบาลเขาออกมาตอนนี้ถ้าเขาจ่ายเงินออกมาปั๊บเงินจ่ายไปหนึ่งหมื่นก็จริงแต่ในระบบจริงๆมันไม่ใช่หนึ่งหมื่นหรอกถ้าหนึ่งหมื่นเนี่ยก็ไปใช้อย่างอื่นไปจ่ายหนี้ไปอะไรมันก็จะเกิดการหมุนเงินขึ้นมานะครับ ทีนี้มันก็อยู่ที่ว่า บางแต่ละประเทศเนี่ยอัตราจำนวนการหมุนเงินของเราในรอบปีเป็นอย่างไร เช่นของประเทศไทยเนี่ยเคยมีข้อมูลว่ามันหมุนประมาณ เจ็ดถึงแปด ครั้งนะครับ หมายถึงจ่ายเงินไปร้อยหนึ่งจะเท่ากับเงินในในระบบจริงๆอ่ะแปดร้อยอ่ะเออเพราะมันไปจ่ายจากนายกนายกไปจ่ายให้นายขอนายขอไปจ่ายให้นายคออย่างเงี้ยไปซื้อของไปจ่ายค่า เอ่อ ไป ไปซื้อไก่ทอดแม่ค้าไก่ทอดเอา เงินไปจ่ายค่าไก่แม่ <coughs> ไปจ่ายค่าไก่คนที่เลี้ยงไก่ไปจ่ายค่าอาหารอย่างเงี้ยอย่างหมุนกันไปแบบเนี้ยประเทศไทยนี่ประมาณแปดรอบต่อปี นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นเงินที่ออกไปร้อยหนึ่งก็จริงแต่พอท้ายที่สุดมันจะเท่ากับแปดร้อย ครับ แต่ในปัจจุบันอาจจะไม่แน่นะครับ เพราะว่าการหมุนเงินปัจจุบันรอบมันจะ รอบมันจะ มันจะเร็วขึ้นมั้งนะ มันไม่เหมือนกับตลาดในอดีตนะ นะครับ โอเค อันนี้ก็คือเรื่องของปริมาณเงินนะครับ ทั้ง ความหมายและก็ทฤษฎีการเงินครับ เอาละครับ เดี๋ยววันเรื่องปริมาณเงินเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ค่อยว่ากันเรื่องนโยบายต่อนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ